EP 3เริ่มต้นแล้ว ยก3ครับยก
มีแต่คนบอกว่าติดหินครับที่ไหนได้ครับ ตอนนี้หินมันจะไหลมาประมาณสัก5น่าจะ100 เมตรแล้วครับโดย
ยก3ครับยก3เริ่มแล้ว
นาว่าใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ เมื่อวานเท่าไหร่นะ
ผมให้ตัวนี้
ประมาณชั่วโมง
เมื่อวานชั่วโมงนิดๆ ตอนนี้กี่โมง
น่าจะเข้าบ่ายแล้วล่ะ
อ่ะตัวนี้ขึ้นก็ได้อ่ะ รอเลย
โอเค ตอนนี้ให้เจ้าของนะครับให้เจ้าของคันนะครับเป็นคนเล่นนะครับ จะได้เหนื่อยเพื่อน
กดกลับ
กด กดกด
ไม่มีอะไรอ่ะสองเลย
คัน 2,500 นะใครบอกว่าคัน 2,500 รอบ 2,500 เบอร์ 2,500 นะครับใครบอกว่าเอาไม่ได้เอาไม่อยู่ดูนะครับ อยู่ที่จังหวะนะครับอยู่ที่จังหวะคนเนาะ ว่าเราจะเล่นกับเขายังไงนะครับ เฮ้ยเพื่อนมันขึ้นมาเยอะแล้วนะเนี่ยสีอะ
ต้องพ้นสีนี้ก่อนป่ะแล้วสีอะไรต่อเลย
สีนี้ไปแล้วก็ประมาณ2นี่ประมาณ3
อุ้ย ผ่านไปแล้ว2 นาทีนะครับ โอ้ย เอียงไปตามน้ำเลยครับ
ไม่ก็ตัดคันฟ้าแดง
<laughs> ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะนี่เนาะกะว่าจะเอาแค่ปลาตัวเล็ก
ที่เราหาเหยื่อ
นี่ไปหาเหยื่อเล็กนะเนี่ย เนี่ยที่มาของคำว่าผิดคิวเนี่ยครับ มีอะไรให้ลุ้นตลอดเลยครับแถวนี้ ไปไหนแล้ว ยังได้นะเพื่อน เมื่อคืนนอนปวดทั้งคืนเลยเหรอ สงสัยต่อไปต้องเป็นไดว่าแล้วมั้งคันอ่ะ อันนี้ปิดมาเยอะยังเพื่อนปิดเบรกเยอะยัง
ยัง มันยังขึ้นอยู่เนี่ย
ไม่ใช่ถ้าลองจิกดึงดูให้มันพอได้ตึงไง
ไม่นี่มันจะเป็นอย่างนั้นมันเข้ามาเยอะนะสีน้ำเงิน
เหรอ
แดงครับ
เย้
สีเม็ด มะม่วง
เฮ้ยจะสีแดงแล้วเหรอ
สีม่วงแล้วน่ะ
เอ้ย มาว่ะสีม่วงมาแล้ว
ใกล้หมดแล้วเนี่ย
ม่วงแล้วก็ส้มแล้วได้ม่วงแล้วก็น้ำเงินเออ
น้ำเงินแล้วก็ส้ม
แล้วก็ถึงแล้วเพื่อน
น้ำเงินแล้วก็ถูกแล้ว
เรามันลุ้นกันครับ
เนี่ยถ้าสีเนี่ยผ่านขึ้นมาน่าจะเริ่มเห็นตัวแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ใส่
เอาละครับ สีม่วงแล้วนะครับ ต่อไป
กระเบนป่าวะ
โอ้ย
กระเบนนี่มันเอาเรื่องนะ
ตอนนี้มาไกลแล้ว ประมาณ100 เมตรแล้วนะเนี่ยตอนนี้ หินเดินได้
เออออกมา
สีม่วงมาคุย
เรื่อยๆนะเรื่อยๆเอวอะเอวอะตั้งเอวดีๆเออ ช่วยงัดงัดทางงัดทาง
เนี่ย โอ้โหเพื่อน
เฮ้ยเข้าสีม่วงยังเนี่ยอุ้ย
สีม่วงกำลัง
สีม่วงกำลังจะเข้า สีม่วงก็แค่ปากซอย
งานแรง
ไปแล้ว มันต้องค่อยๆพอมันนอนไง
พี่คิดว่าหัวมันหันไปทางไหนตอนนี้
แบบนี้
นะ
แล้วเหมือนอย่างเงี้ยนะ มันคาบอย่างเงี้ย
พี่คิดว่ากว่าจะเข้าได้แต่ละสีก็ยากนะ พอมันถ้ามันยอมปุ๊บเดี๋ยวมัน ก็ปล่อยขึ้นมาเรื่อยๆ
บอกว่ามันมีหลายก๊อก